ของงานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงทักษะก็แม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี น้องอิงสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี บอสโจสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับ ก็จบไปด้วยดีนะครับสำหรับงานเมื่อคืนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ไปทำการแสดงที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เป็นการไป ทำการแสดงครั้งแรกนะครับ เพราะว่าย้ายจากหมอชิดนะครับ นะครับ แต่ก่อนอยู่หมอชิดสองนะครับ ก็สถานที่ เป็น ไอสถานที่ของ ของเขตนะครับ คือมีคนร้องเรียนก็เลยไม่ได้ทำการแสดงที่เดิมนะครับ แต่มาทำการแสดงที่หมอชิด เอ้ยที่รถ สถานีรถไฟสถานีกลางบางซื่อเนี่ย ก็ เท่ากับ เป็นการแสดงครั้งแรกนะครับ แล้วก็สนามก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ จุคนได้เป็นหมื่นนะครับ ก็ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับ อีกเช่นเคยนะครับอัญญะ เช่นเคยนะครับ เพราะว่ามีเวลาเล่นก็ปกตินะครับ ไอ้ สองทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็เป็นงานการกุศลด้วยนะครับ ก็เป็นงานของ ไอ้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ ก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็เป็นงานครั้งแรก ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาประเดิม ไอ้สถานที่ สถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ ก็จัดอยู่ ไอ้ ด้านข้างสถานีรถไฟบางซื่อนะครับ เลยมาทาง ไอ้กมสิบเอ็ดเออเกือบถึงกมสิบเอ็ดนะครับ ก่อนก่อนก่อนถึงรถสถานีรถไฟนะครับ ก็เป็น ไอสถานที่ครั้งแรกนะครับ ในกทมนะครับ ก็ เช่นเคยนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ก็มาให้การต้อนรับตั้งแต่น้องมาถึงเลยนะครับ มาถึงไอ หน้างานนะครับ ก็มาต่อแถว กันรอถ่ายรูปรอนำสิ่งของมาให้ ไอ้ขอลายเซ็นนะครับนำเงินนำ ไอ้เสื้อหรือกระเป๋าอะไรต่างๆมาให้น้องเซ็นให้นะครับก็เป็นภาพที่อบอุ่นอย่างเช่นเคยนะครับก็ต่อแถวกันเป็นระเบียบ นะครับมาต่อแถวรอถ่ายรูปนะครับแล้วก็นำข้าวของสิ่งของเงิน มาให้นะครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ บรรยากาศอบอุ่นอย่างเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ นะครับ ทุกวันนะครับ นะครับ ก็โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเนี่ยในเขต ไอ้ ภาคกลางเนี่ย ส่วนมากนี่น้องก็จะเข้าหน้างานเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าทาง ไอ้ เวทีเขาจะทำการแสดงเร็วนะครับก็ต้องเข้าหน้างานเร็วนะครับก็ประมาณ เริ่ม check sound ก็ประมาณหกโมงอย่างเงี้ยเริ่มตั้งแต่หกโมง นะครับจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยสองทุ่มก็เริ่มทำการแสดงนะครับ ก็อัญญะนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี อัญญะเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนนี่ก็ อัญญะนะครับ แล้วก็ตามด้วยมาลัย ในแต่ละ พื้นที่ในในแต่ละไอ้บ้านฮักนะครับ หรือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั่วสารทิศนะครับที่นำมาลัยมาให้ที่โอนมาลัยมาให้นะครับ ก็หลายพวงนะครับผมก็โพสต์ลงไปแล้วนะครับ ในคลิป ไอ้ น้องอิงส่งงานที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็มีมาลัยหลายท่านเลยนะครับที่โอนมา ให้ให้น้องนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ้ มหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับ เป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งที่ได้รับมาลัย ไอ้ ทุกวัน แล้วก็เยอะนะครับเยอะทุกวันมีทุกวันไม่ว่าจะไปที่ไหนมีทุกวันนะครับ เป็นเด็กหญิงมหัศจรรย์เป็นธิดาลำเพลิน เขาว่าได้นะครับ นะครับ เป็นหมอลำหญิงคนแรกนะครับที่ได้มาลัยทุกวันและก็เยอะนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ ไอ มีความ ไอศรัทธาหรือ เวลาดูคลิปน้อง ฟัง ฟังเพลงของน้องนะครับ ก็มีความสุขนะครับแล้วก็ เป็นยา ชโลมใจอย่างหนึ่งนะครับ นะครับก็ทำให้ใครๆหลายคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตนะครับ ก็เป็นเด็กหญิงมหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับที่เราเราท่านๆก็เห็นกัน นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่ไอ้แฟนคลับ เอฟ ซี พูดคำว่า ไอ้ไม่เคยพบไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็มีแต่คนอยากนำสิ่งของไปให้นะครับทั้งเงินทองทั้งอะไรสารพัดนะครับ โดยเฉพาะต้มอึ่งเนี่ยนะครับน้องก็เป็นอาหารที่ชอบมากนะครับ นะครับก็แฟนคลับ เอฟ ซี มาให้ทั่วสารทิศนะครับ ถูกหวยมั่ง ไอ้ ขายที่ หรือ ไอ้โชคดีจาก โชคดีจากการเสี่ยงโชคต่างๆนะครับ ก็นำเงินมาให้นะครับโดยเฉพาะไอ้ สี่แปดหนึ่งเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะหวยที่ผ่านมาสี่แปดหนึ่งครับ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ แบบ ใครหลายคนก็ได้อานิสงส์ไปตามกันนะครับก็เป็นเด็กหญิงมหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ แฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกนี่มีความสุขนะครับ และก็ได้อานิสงส์หลายๆอย่างจากน้องนะครับ ก็เป็นบุญวาสนาต่อกัน เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับที่ใครอยากจะใช้คาถาน้องอิงเนี่ยก็นำไปใช้ได้นะครับ นะครับก็ ลองดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรนะครับก็ไม่ได้เสียเงินเสียทองอะไรนะครับแค่ท่องคาถาแล้วก็อธิษฐาน นึก อยากให้สำเร็จผลในสิ่งนั้นๆนะครับก็เป็นเรื่องที่เราเราท่านๆก็ทดลองได้นะครับ นะครับก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเสียหายนะครับแต่ก็ให้ ให้ใช้ด้วยวิจารณญาณในการรับชม นะครับหรือในการใช้คาถา ของน้องอิงนะครับใครๆก็ใช้กันทั่วโลกจริงๆนะครับ ก็เพราะมี ไอ้ผล ตอบรับ หรือได้โชคได้ ลาภ ได้อะไรหลายอย่างกับคาถาน้องอิงนะครับ ก็เป็นเด็กมหัศจรรย์คนหนึ่งที่เราเราท่านๆก็ เห็นกันทุกวันนะครับ ไม่รู้ว่า ไอ้น้องเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงทำให้คนรัก ไอ้และน่าเอ็นดูมี นำข้าวของเงินทองมาให้ สา ทั่วสารทิศนะครับ ก็ยังหาคำตอบ ไม่ได้นะครับไม่รู้ ว่า ไอ้น้องนี่ เป็น เปรียบเสมือน เขาเรียกอะไรธิดาลำเพลินก็ว่าได้นะครับนะครับ แต่ใครๆหลายคนก็มองในได้หลายมุมนะครับก็แล้วแต่ไอ้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่จะมองนะครับ นะครับก็มองในพลังบวก พลังดีๆนะครับ มอบสิ่งความสุข ให้ ซึ่งกันและกันนะครับ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะนำรวมๆนะครับนำภาพรวมๆมาให้ชมนะครับ ก็จะนำเสนอให้ชมทุกวันนะครับ ก็จะมีภาพ ตอนน้อง ไอ้ รับมาลัยน้ำใจหรือสิ่งของหรือเซ็น ไอ้ มอบลายเซ็นให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่มารอต่อคิวรอให้น้องเซ็น ให้นะครับ ก็หลายๆภาพมารวมกันนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ เอฟ ซี น้องอิงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะนำคลิปอะไรมาก็ขอติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ